สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi channel ครับ วันนี้มารีวิวเลนส์ Sigma ราคาสุดคุ้มนะครับ ระยะมหาชนก็คือ Sigma C 50 mm f2 นะครับ Contemporary นะครับ วันนี้มาทั้ง L mount แล้วก็ E mount นะครับ วันนี้เป็นรีวิวเลนส์นอกค่ายของกล้อง Sony แล้วก็พานาระยะ 50 มิลอ่ะผมเอาให้ดูตอนนี้มันมี hood แปะอยู่นะครับ hood นี่เป็นแบบนี้ตอนแรกเดิมๆมาเนี่ยมันจะใส่แล้วประกอบมาเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เล็กๆ แบบนี้ผมถอด hood ออกก่อนนะ body เป็นโลหะหมดเลยนะครับ hood ยังเป็นโลหะเลย ดูดู Contemporary นะครับ โลหะดีงามมากแข็งแรงอะ่ะแข็งเลยอะ่ะ ปักปักพื้นผิวเป็นวงแหวนนะครับ แล้วก็มีเซาะร่องไว้จับถือหมุนบิดถนัดมือนะครับ ไม่ลื่นไม่พลาสติก ข้างหน้านะครับ มันจะมีฝาปิดทั้งเป็นแบบ Magnetic Metal Lens Cap นะครับ ก็คือเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้ มีให้เลือกใช้แบบเป็นแม่เหล็กตรงนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ ไว้รูดมันไม่ได้เป็นรอยนะก็เป็นแม่เหล็กแน่นหนา กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบฝาปิดนะครับปึ๊บตอนผมยืมมาเนี่ยคือผมก็ไม่แน่ใจว่าชุดไหนมันได้เป็นแบบไหนนะ lens cap เนี่ยหมุนได้ทั้งสองทางนะครับ นี่ หมุนแบบนี้แปะเข้าไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันยาวสวมปิดกลับเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ปกติเวลาผมใช้เนี่ยผมแกะออกหมดเลยนะครับอ่ะมีทั้ง L mount ทั้ง E mount ดูหน้าตาก่อนหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ เอาราคาไปก่อนนะครับ 24,900 บาทนะครับ มีขายที่ร้าน Zoomcamera นะครับ เป็นราคาประกันศูนย์ไทยนะ แนะนำนะครับ ซื้ออุปกรณ์กล้องซื้อเลนส์ซื้อประกันศูนย์นะครับ เวลามีปัญหาส่งศูนย์นะครับ ไม่ใช่ซื้อของฮิวแล้วก็มีปัญหามองซ้ายมองขวาไม่รู้ใครช่วยเหลือเราได้นะ ส่งศูนย์ครับ ประกันศูนย์ Zoomcamera 24,900 บาท ทั้ง L mount E mount นะครับ วิธีดูก็คือดูที่ตูดเลนส์นะครับนี่ <laughs> มันจะมีตัวฝาปิดเนี่ยเขียน Sigma E mount อยู่เปิดออกมานี่ E mount เป็นแบบนี้ ปิดฝาเลนส์ส่วนนี่ L mount นี่เป็นแบบนี้ ดูแยกกันออกไหมเนี่ย ดูปาดเดียวเนี่ย ผมแยกไม่ออกละจำไม่ได้ แต่ว่าดูหน้าเลนส์ตรง L mount นี่มันจะใหญ่กว่านะครับ จากเดิมเนี่ยสมมุติว่า L mount เนี่ยผมใช้กับ S5 Mark II นะครับ ถอดออกมาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วใน2ตัวนี้ตัวใน L mount หยิบมาตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน L mount นะครับ ดูเขี้ยวมันใหญ่ๆนะครับ หมุนปุ๊บใช่เลยเนี่ย L mount นะครับเนี่ย L mount ใส่กับ S5 Mark II ก็จะเป็นแบบนี้เป็นไงเท่ไหมดูไม่ได้ยื่นไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ยาวมากนะครับ ถ้าเทียบกับเลนส์ค่าย นี่คือเลนส์ค่าย 50 มิล คือยาวพอๆกันสั้นกว่านิดหน่อยนะครับ แต่เลนส์ค่ายเบากว่านะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ แต่นี้มันเป็นโลหะทีนี้อ่ะแกะออกมาให้ดูก่อนไอ้นี่ใส่เลนส์ค่ายกลับไปก่อนนะ ตัวนี้เป็นเลนส์ f2 นะครับ เป็น Contemporary Lens Series ของทาง Sigma นะ มันจะมีตัว C สัญลักษณ์เขียนอยู่นะครับ วงแหวนมี 2 วงนะครับ คือวงแหวนปรับหมุนโฟกัสนะครับ หมุนโฟกัสอยู่ข้างนอกเป็นแบบนี้ เป็นวงแหวนแบบลื่นนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น step ring นะครับ step ring ก็คือปรับรูรับแสงนะครับ ต่ำสุดคือ 2 นะครับ สูงสุดคือ 22 หมุนไปที่ตัว A ก็คือไปปรับค่า F เอาในกล้องนะครับ มีอะไรอีก ตรงนี้มีสวิตช์นะครับ AF กับ MF Auto Focus กับ Manual Focus จบเท่านี้ รายละเอียดตรงนี้บอกอะไรบ้างนะครับ 50 มิล f2 DG DN DG คือน่าจะเป็น Full Frame นะครับ DN คือ Mirrorless นะครับ สักอันหนึ่งนะครับ Sigma แล้วก็จะมีสเปคอยู่ตรงนี้เพิ่มเติมตรงวงแหวน Made in Japan นะครับ ตัวนี้งาน craft นะครับ craftsmanship งานฝีมือ Made in Japan นะ Body โลหะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ระยะโฟกัสใกล้สุดคือ 0.45 เมตร ก็คือ 45 เซนติเมตรนะครับ 45 เซนติเมตร ถือว่าใช้ได้นะกลางๆนะครับ หน้าเลนส์หน้าเลนส์ถ้าเกิดว่าเอาฟิลเตอร์มาหมุนใส่ มันก็จะมีสเปคบอกด้านข้าง ตรงนี้อยู่ไหน นี่ตรงนี้ 58 มิลนะครับ 58 มิล ฟิลเตอร์หาฟิลเตอร์หน้า 58 มิลนะ ปกติมันจะบอกรอบๆนี้ใช่ไหมแต่นี่ไม่มีนะครับ อยู่ด้านข้างนะ แค่นี้ นี่คือ L mount เอาฝา E มาปิดไม่ได้นะ ต้องฝา L นะครับ นี่ E mount ก็คือหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ จริงๆ ทั้ง E ทั้ง L เนี่ย น้ำหนักจะต่างกันประมาณ 5 กรัมเท่านั้นนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้หนักประมาณ 350 กรัมนะครับ L mount จะ 310 E mount จะ 345 นะครับ 35 กรัมนะครับ ประมาณนี้ เป็น stepping motor นะทำงานโฟกัสเงียบนะครับ แล้วก็มีรูรับแสงใบมีดนะครับ 9 blade นี่ 9 blade อยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็จะได้ bokeh ที่กลมประมาณหนึ่ง แล้วก็มี weather seal นะครับ ป้องกันละอองฝุ่นละอองน้ำนะครับ ไม่ได้เอาไปลุยตากฝนแช่ยาวๆนะ อ่ะ ส่วนนี้คือ E mount ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมเอามาติดกับกล้อง FX3 ที่ผมชอบเอาไปใช้ถ่ายวิดีโอเนี่ย ถ่าย vlog เนี่ย ตอนนี้ผมติดกับเลนส์อะไร 16-28 อยู่เนี่ย Sigma 4 นะเลนส์ซูม f 2.8 ตลอดช่วงชอบมากเลย อ่ะ E mount ตัวนี้ใส่เข้ามา นี่มันก็จะหล่อเท่ประมาณนี้ E mount Sony FX3 ครับ Full Frame Mirrorless เป็นไง เท่ไหมน้ำหนักกลางๆนะ ไม่ได้ถึงกับหนักมากนะครับ 300 กว่ากรัมเอง คือเบาอะเบา คือถ้าเกิดว่าผมเอามาติดกับกล้องพานาเนี่ย มันก็จะเล็กๆ น่ารักเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ ปึ๊บ เดี๋ยววันนี้ที่ผมจะไปทดสอบนะ ผมจะทดสอบกับเจ้ากล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับ ส่วนโซนผมเข้าใจว่า optic น่าจะ optic เดียวกันนะแต่ว่ามันน่าจะ optimize ให้เข้ากับแต่ละแบรนด์นะครับ สีสันของแต่ละแบรนด์นี่มันต่างกันอยู่แล้ว เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ FX3 เนี่ยจะถ่ายทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเลย วิดีโอนี่ได้ 4K 120 4K 60 เต็มเซนเซอร์ไม่ crop นะครับ ส่วนไอ้เจ้า S5 Mark II 4K 60 crop นะครับเบื่อมาก ถ้าเกิดว่าเป็นคอนเทนต์วิดีโออาจจะเหลือ 4K 30 แล้วก็ภาพนิ่งของพานาเนี่ยได้ 24 ล้านนะ แต่ว่าเวลาผมถ่ายเป็น 16:9 ประจำเนี่ยมันอาจจะเหลือสัก 20 ล้านนะครับ ส่วนเนี่ยเหลือ 12 ล้าน เดี๋ยวให้ดู worst case เลยว่าภาพ 12 ล้านกับเลนส์ Sigma 50 เนี่ยได้ไหมนะครับ กลับมาดูแบบเลเวลปกติคือประมาณ 20 ล้าน 24 ล้านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันทีละเรื่องนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวไปดูความต่างกันก่อนนะครับสำหรับคนที่สงสัยก่อนเลยแบบผมเนี่ยว่า Sigma Art กับ Sigma Contemporary แล้วก็เลนส์ค่าย ระยะเดียวกันเลย 50 มิลมันต่างกันมากไหมนะครับ ที่ผมมีอยู่เนี่ยตอนนี้คือผมรีวิวไปแล้วนะ 50 มิล f 1.4 Art นี่คือ Sigma ที่หวานสวยที่สุดที่ผมชอบมากๆนะครับ ของตัว Sigma L-Mount ตัวแรกกับตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็คือเลนส์ของค่าย 50 มิล f 1.8 Lumix S นะครับเหมือนกันไอ้ตัวนี้ก็คุ้มนะครับ คือผมซื้อตัวเลนส์ของพานาเนี่ยครบทุกเซตนะครับ prime lens Lumix S เนี่ยเพราะว่าไซส์มันเท่ากันเวลาไปใช้งานบน gimbal มันใช้ง่ายติดง่าย rig ง่ายนะครับ กับตัวที่เพิ่งมาใหม่ตัวนี้ก็คือ Sigma 50 มิล f2 นะครับ Contemporary เดี๋ยวดูภาพเทียบกันอย่างไวๆครับ ต่างกันมากไหม
อ่ะส่วนนี้เป็นภาพจาก Panasonic Lumix S5 Mark II กับเลนส์ kit นะครับ ไม่ใช่เลนส์ kit เขาเรียกว่าเลนส์ค่าย 50 มิลนะครับ f 1.8 เป็นเลนส์ prime ของพานานะครับ 50 มิล f 1.8 นะครับ Lumix S เป็นกล้อง Full Frame Mirrorless นะครับ สีสัน standard เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้น Original Tone เลย 4K 30 เฟรมนะครับ speed 100 f 1.8 นะครับ ISO 100 ต่ำสุดเลยนะครับภาพแรกจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับ กับเลนส์ Sigma C นะ 50 มิล f2 DG DN นะครับ พอดีว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับ 1.8 มันก็จะมืดเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่มันก็ยัง balance อยู่นะ ISO 100 ครับ speed 100 f2 ครับ Sigma 50 มิล f2 เป็น Contemporary DG DN นะครับ L mount Lumix S5 Mark II 4K 30 เฟรมครับ อ่ะ อันนี้เป็นภาพจากกล้อง Lumix S5 Mark II เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเลนส์เป็นตัวท็อปของ Sigma นะครับ Sigma 50 มิลนะครับ 50 Art f 1.4 นะครับ DG DN L mount 4K 30 ครับ speed 100 f 1.4 นะครับ ISO 100 นะครับ นี่ต่ำสุดจนแบบ สว่างเยอะไปแล้ว จริงๆมันสว่างกว่านี้แต่ว่าผมลดไฟลงนะครับ จาก 100% เหลือ 40% 2 ดวง อ่ะ มันก็จะละลายหลังที่สุดนะ Sigma Art นะ 50 มิล f 1.4 ครับ
ต่อไปนะผมนัดน้องฟ้านะไปถ่าย dance cover นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แค่เจ้ากล้องSony FX3 นะครับ Cinema Line ติดกับเลนส์ Sigma C 50mm f2 นะครับ เอา E-mount ไปใช้กับ Sony บ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปลองดูภาพนะครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าเลนส์ Sigma ตัวนี้นะครับไปถ่ายแสงน้อยตอนกลางคืนดูบ้างนะครับ ติดกับกล้อง FX3 เหมือนเดิม แล้วก็ standard ทุกอย่างนะครับ ให้เห็นสี original เลย เดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอ dance cover ของน้องฟ้านะครับ กล้อง Sony E-mount FX3 กับเลนส์ Sigma C 50mm f2 DG DN ครับ เริ่มจากผมก็จะใช้ gimbal นะครับตัวหนึ่งนะครับ เล็กๆอ่ะติดกับกล้องเข้าไป อันนี้เป็น Zhiyun Crane M3 นะครับ ติดกล้องเข้าไปแบบนี้ เงียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เปิดกันสั่น เรียบร้อย เซตเล็กๆ พยายามทำเซตให้มันเล็กที่สุดนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไฟไปถ่ายด้วยนะครับ พอดีมีไฟอมรันตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปลองถ่ายดูหาโคมเล็กๆไปนะครับ ไม่รู้ว่าถือไปที่อิชิบะสเตชันแล้วเขาจะตกใจไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้างานกัน
ต่อไปเดี๋ยวผมเอาไอ้เจ้า 50 mm f2 ตัวนี้นะครับเอาไปถ่ายไลฟ์นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพตอนไลฟ์แต่ว่ารอบนี้จะเอาไปติดกับอีกกล้องหนึ่งก็คือกล้องที่ถ่ายรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ Panasonic Lumix S1H นะครับ S1H เป็น Pana gen เก่านะครับที่ Auto Focus เนี่ยบอกเลยถ้ากล้อง Pana L-Mount gen เก่าไปติดกับเลนส์ Sigma เนี่ยคือมันจะโฟกัสช้านะครับโฟกัสช้ามากนะครับแต่งานของผมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานยากมันแค่นั่งคุยอยู่เฉยๆอยู่กับที่พอไม่เปลี่ยนระนาบมันก็สามารถใช้ได้ตัวอย่างเป็นแบบนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ A66 ใช้มาเนี่ย3 ปีแล้วถ่ายรูปทั่วไปถ่ายกีฬาว่ายน้ำของหลานวัยรุ่นบ้างทีนี้เกิดกิเลส อยากได้มิติภาพแบบ full frame งบจำกัดด้วยลังเลระหว่าง R8 Alpha 7C หรือ APS-C A67 ตัวใหม่ดีคะ ถ้าคุณเกิดกิเลส A แบบอยากได้มิติภาพแบบ full frame คุณตัด A67 ทิ้งไปก่อนตัดไปก่อนตัวหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าคุณโดน ใช้ APS-C มาแล้วเนี่ยแล้วคุณโดน full frame ไปสักรอบนึงเนี่ย คุณอาจจะมี feeling ที่เปลี่ยนไปตลอดกาล นะครับ ใจเย็นผมลืมไปแล้ว Atto 3 เป็นยังไงเดี๋ยวผมรอไปงานมอเตอร์โชว์
เป็นคันที่เราชอบที่สุดพี่จำได้ไหมคันที่เราสามารถที่จะเปิดหลังคาแล้วก็โผล่หัวขึ้นไป
ปลายปี
อย่างนี้ได้
พี่จำสายตาเซลล์แต่ละแบรนด์ได้เลย และพี่พยายามไม่มองเขาด้วย
<laughs> คือพี่แชมป์เนี่ยเขามีปัญหาใหญ่กว่านั้นคือเขาต้องหาบ้านก่อนครับบ้านที่มี ที่สามารถจะสร้างที่จอดรถได้แล้วมีปลั๊กเสียบ <laughs> หรือไม่ต้องมีปลั๊กก็ได้ขอแค่มีที่จอดรถก็ถือว่าโอเค
ต้องมีปลั๊กขี้เกียจไปเดินห้างรอ
แต่1.2 ล้านนะเอารถออกกองพี่1.2 ล้านนะ
โอ้โห
อ๋อ ทำไมไม่เอากล้องตัวท็อปสุดของ Sony ไปไฟครับ Non A1 ไฟกับตัวไหนอ่ะไฟกับพวกแบบว่า
อ๋อ
Z8 Z9 ใช่ไหมครับ
ที่ผมเอาไป
หรือว่า
VS กับ Z8 แล้วก็ ตอนนั้นใช้ Alpha 7 R Mark V โอ้โหนี่ท็อปภาพนิ่ง พอสมควรนะแล้วก็
อ๋อ
R5
อ๋อ R5
ไม่พยายามเอาเรทราคาใกล้ๆกันด้วยประมาณแสนกลางๆไม่เกิน
อ๋อเพราะว่า
เพราะถ้าเดี๋ยวเอา A1 โผล่มาปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนถามทำไมไม่เอา
A1 มันแตะ
Z9 มาล่ะ เออแล้ว Canon ก็
อ๋อมีเหตุผล
เอาอะไรมาอีกอะเอา 1DX Mark III มาไหมอะคามกระจกอีกมันหาตัวเทียบยาก
ตอนนี้ผมอยู่กับน้องฟ้าเพียงฟ้า <laughs> เดี๋ยววันนี้เราเอาเลนส์ตัว 50 มิลนะครับ f2 มาถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายที่สวนจุฬา100 ปีแต่วันนี้ผมเอามากับกล้อง FX3 นะครับจริงๆมันเป็นกล้องถ่ายวิดีโอซึ่งเดี๋ยวก็จะเอาเลนส์เนี้ยไปถ่ายวิดีโอเหมือนกันแต่ว่าผม มาติดกับตัวนี้ก็คือให้ถ่ายภาพนิ่งไปเลยถ้าเกิดว่าเราเจอใน worst case 12 MP นะครับ worst case 12 MP กับเลนส์ตัวนี้ใช้ได้ไหมเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูน้องฟ้าวันนี้แต่งชุด
นักเรียนญี่ปุ่น
นักเรียน ญี่ปุ่นชุดกะลาสี
ให้ 안녕하세요
เดี๋ยวอันยองอาเซโยนี่ไม่ใช่ละ อ่ะไปแดดตอนนี้กำลังดีเลยเดี๋ยวไปถ่ายนะครับ อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับ เห็นภาพตัวอย่างไปทั้งหมดแล้วเป็นไงกันบ้าง เอาว่ากันทีละเรื่องนะครับ อย่างแรกเรื่องของ performance ก่อน performance เนี่ย ถ้าเกิดว่าจริงๆ ผมยังไม่ได้ทำให้ดูชัดๆนะ ถ้าเกิดว่าเป็น auto focus ของ Panasonic L mount และเป็น gen เก่าเนี่ย มันจะช้า แนะนำถ่ายได้ดีที่สุดก็คือภาพนิ่ง ภาพนิ่งจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คือ L mount เนี่ยแนะนำให้ใช้ภาพนิ่ง ถ้าเกิดว่าเป็น gen เก่า แต่ถ้าเป็น gen ใหม่อย่างเช่น S5 Mark II X หรือว่าเป็น S5 Mark II ธรรมดา สามารถใช้ถ่ายเป็น Video Portait เป็นวิดีโอ auto focus ดีๆ ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เหมือนกับที่ผมเคยรีวิวตัว 50 mm f1.4 Art ตัวนี้กับตัว L mount เนี่ยโคตรดีนะครับ สวยมากนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น E-mount อันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องคุยอยู่แล้วนะครับ นี่ auto focus ไวนึกว่าเลนส์ค่าย ไวมากนะครับ performance จบไปเรื่องนี้ถ้าเป็น Sony ไม่มีปัญหาของ Pana เนี่ยจะมี notice อยู่แค่ว่าใช้ได้หมดนะครับ ยกเว้นงานวิดีโอของ Pana gen เก่าเท่านั้นที่จะต้องระวังหน่อย แต่ถามว่าผมใช้ไหม ผมตั้งกล้อง S1S เนี่ยที่อยู่ข้างหน้าที่ถ่ายรีวิวอยู่เนี่ยแล้วเวลาผมถ่ายไลฟ์ผมก็เอากล้อง S1S ตั้งไว้ที่เดิมนะครับ อาจจะต่อรางสไลด์เลื่อนไปเลื่อนมา แล้วก็ติดตัว 35 มิล f 1.2 โอ้ผมใช้โคตรบ่อยเลย 35 มิล f 1.2 แล้วก็ติดตัว 50 มิล f 2 เนี่ยไปใช้ถ่ายนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าลักษณะงานมันไม่เกินเพดาน limit performance ของตัวกล้องนะครับ ต่อไปทีนี้เป็นเรื่องของความสวยงามกับเรื่องของราคาความคุ้มค่า คือตอนดูเทียบภาพเนี่ยที่มีเจ๊หุยมีเทียบภาพของเลนส์ค่ายของเลนส์1.4 แล้วก็ของ f2 ตัวเนี้ยดูที่ผมชอบนะ แน่นอนผมมีความรู้สึกว่าอันดับหนึ่งนะไล่ตามลำดับไปนะ 1.4 ของ Art Sigma Art ตัวเนี้ยสวยสุดนะครับ มันเป่งมันเด้งมันใสมันเคลียร์ออกมาเลยตัวที่ 1 รองลงมาเนี่ยจะเป็นของเลนส์ค่ายนะครับ 50 มิล f 1.8 นะครับ อันนี้พูดกันตรงๆ ก็คือของเลนส์ค่ายเนี่ย ของเลนส์ค่ายมัน 1.8 ไง 1.8 กับ 2 นี่มันต่างกันนิดนึงนะ คือตอนแรกเนี่ยดูวันผ่านเนี่ย2เนี่ยผมเฉยๆ คือสวยแบบธรรมดา แต่พอถ้าเกิดว่าวางเทียบกับ 1.8 1.8 ของค่ายเนี่ยสวยกว่า แต่ ถ้าเกิดว่าไม่วางเทียบคือดูไม่ออกนะครับสองตัวนี้มันจะขี่ๆกันอยู่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวคุณลองดูภาพเทียบซ้ายขวาแล้วรู้สึกต่างไหมล่ะ 50 1.8 ของเลนส์ค่ายนะครับ มันเบาแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะครับ10,000กว่าบาทไม่ถึง 20,000นะแต่ตัวนี้ประมาณ 24,000นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราจะได้เรื่องหนึ่งเลยก็คือความหล่อ บอกเลยว่าความเลื่อมที่มันเป็นโลหะแบบนี้นะครับ คุณจำภาพแบบนี้ไว้นะ เป็นโลหะเซาะร่องเป็น material แบบนี้นะครับ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก กับ นี่เลยปึ๊บ50 มิลพลาสติกล้วนของเลนส์ค่ายนะครับ คือเลนส์ค่ายเนี่ยบอกเลยนะว่าคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ผมบอกเลย แต่ว่าไม่หล่อเท่านะครับแน่นอนมันเบากว่าถูกกว่านะครับ ได้ f 1.8 ด้วย แต่ว่า ตัวนี้เล็กกว่า แล้วก็หล่อกว่าเยอะ นี่ แปะเข้าไปเนี่ย ปึ๊บ ปึกอะปึกหล่อกว่านะครับ เลนส์ค่ายไม่ได้มีวงแหวนอะไรให้หมุนนะ แต่ตัวนี้เราสามารถหมุนตัว step รูรับแสงได้ที่ตรงนี้เลย เนี่ยมันสวยนะครับ สวยเนี่ยพานากับ Sigma อยู่คู่กัน ลองดูภาพแล้วมันก็จะใกล้ๆเคียงกันนะ มีขี่กันไปขี่มาแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดดูในเซตภาพที่ผมถ่ายเจ้าหวยอ่ะคือ 1.8 มันละลายกว่า f2 อยู่ติดหนึ่งนะติดหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ผมใช้พานาเนี่ยบ่อยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สีสันของพานาเนี่ยผมก็เลยชินละ คลิปนี้ก็เลยจะมีคอนเทนต์ที่เป็นตัวอย่างภาพของ Sony เยอะหน่อยนะครับ และผมอยากจะลองกับ FX3 ก็คือดึง performance ของงานวิดีโอออกมาจัดเต็ม แน่นอน auto focus ไม่มีปัญหาอะไรนอกค่ายนี่เหมือนค่ายเลยนะครับ ส่วนภาพเนี่ยก็คือเป็นสีสันที่จบหลังกล้องเลยนะครับไอ้ที่น้องฟ้าเต้น dance cover กับน้องบูอะ จบหลังกล้องสีสัน standard ของ Sony เลยไม่ได้ปรับอะไรเลย ตอนนั้นใช้ไฟตัวอมรัน 150C ไฟดีจัดแสงดีๆนะครับ ISO ดันไปเลยนะครับ เป็นหมื่น ภาพยังใสเนียนกิ๊บอยู่เลย เพราะนี่มี dual base ด้วย เอาไปถ่ายภาพนิ่งตอนกลางคืน 12 ล้าน พอไหมลองดูภาพกันเองนะครับ ที่ถ่ายเป็นเซตตอนกลางคืนอยู่ตรงอิชิบะสเตชันนะครับ เล็กๆหน้าสวนน้ำตรงนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ตรงนั้นถ่ายเอามาแต่งนะ ถ่ายมาเป็น RAW JPEG นะครับ แต่งแล้วก็มา crop นิดหน่อย ความละเอียดแค่ 12 ล้านพอไหม สำหรับผมเนี่ยคือปกติใช้ 26 ล้านของพานาเนี่ยมันพออยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเน้นงานวิดีโอ 12 ล้านพอไหมลองดูเองเพราะถ้า 12 ล้านพอ เป็นตัวอื่นเนี่ยเอาไปติดกับ E-mount ที่เป็น Alpha 7 Mark IV หรือว่าเป็นตัว FX 30 คือมันใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือสีสันตอนที่ไปถ่ายน้องฟ้าที่เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับ ขอแค่แสงแดดดีๆนะครับ มีเลนส์ดีๆ มีกล้องดีๆ ความละเอียดต่ำไม่มีปัญหา 12 MP เนี่ยเลนส์50 mm f2 เนี่ยคือละลายหลังน้องฟ้าสวยมาก ครับสวยมากใจเนี่ยผมอยากจะหาแบบ 50 มิลตัว Sigma Art ที่เป็น E-mount นะ f 1.4 อีกสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวใจเย็นตอนนี้ต้องค่อยๆสะสม เรียกว่าพอดูภาพแล้วเนี่ยที่เป็น RAW JPEG แต่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหุ้ย Contemporary นี่มันจะเทียบเท่ากับ prime lens ของเลนส์ค่ายอยู่แล้วนะครับ จริงๆ ทั้ง optic ทั้งการคุม flare เนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้ดี คือไม่ได้มีการกระเจิงของแสงอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วก็ยังให้ความคมอยู่แม้ว่าผมจะถ่ายย้อนแสงก็ตาม ซ้ำราคาอีกทีนะครับ ตัวนี้ 24,900 บาทนะครับ ประกันศูนย์ร้าน Zoomcamera นะครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บ zoomcamera.net นะครับ พิมพ์ชื่อสินค้ากดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ กด Add to Cart นะครับ คลิกที่ตะกร้ามุมขวาแล้วกด Check Out ได้เลยครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดอยู่มุมขวานะครับ กดได้ทันทีมันจะมากองอยู่หน้านี้นะ แล้วก็กด place order ได้เลยครับ มันจะขึ้น QR code มาให้สแกน จ่ายเงินครับ จบรอรับของที่บ้านครับ
ราคาอาจจะดูแพงกว่าเลนส์ค่ายนะครับ แต่ว่า Sigma C ที่เป็น Contemporary เนี่ย หลังๆ คุณภาพก็คือ Made in Japan แล้วก็คุณภาพดี ได้วัสดุ body เป็นโลหะทนทานนะครับ หักบิ่นงอยาก มีstep ring ให้ใช้ มี weather seal ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ผมว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างคุ้มราคานะครับ F2 ก็คือละลายมากแล้ว ยิ่งเป็น Full Frame ด้วยนี่ยิ่งสุดนะครับ Performance นะครับทั้ง L mount ทั้ง E mount นะครับ ออกไปได้ไม่มีปัญหาอะไร ภาพดีงาม ผมเอาไว้ใช้ถ่ายวิดีโอ Time Lapse นะครับ ละลายหลังโคตรสวยห่างแค่เมตรเดียวเองนะครับ เอาไปใช้ถ่ายสัมภาษณ์คุณสิรินนะครับ อันนั้นเป็นสี standard ของ Sony FX3 เลยนะครับ ก็สวยมากๆนะครับ แต่เสียดาย FX3 ตัวนี้มันยังไม่มี Soft Skin Effect นะครับ มันก็จะได้ความ คมแบบ real ๆหน่อย ระยะ 50 มิลเอาไปถ่ายสัมภาษณ์เนี่ย ตั้งกล้องห่างประมาณเมตรเมตร 2 เมตรเนี่ยกำลังดีเลยนะ มันก็เลยจะกลายเป็นเซตเล็กๆสำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าจัดถ่าย interview แบบเล็กๆ ในห้องอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องใช้เลนส์ใหญ่ คุณตั้งระยะเอาใช้ 50 มิลก็ทำได้นะครับ ไปย้อนดูในมือใหม่เริ่มทำ YouTube EP 4 ได้ มุมภาพเฉพาะของคุณศิรินนะ ที่ผมใช้ตัว Sigma 50mm f2 DG DN E-Mount กับ FX3 ตัวนี้นะครับอ่ะคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะอ่านไว้ตอบนะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ